ถ้าน้ำคร่ำรั่วลูกจะดิ้นปกติอยู่ไหม ถ้าถุงน้ำคร่ำรั่ว แล้วเด็ก ยังมีคือเด็กยังมีชีวิตคุณแม่ต้องคิดภาพตามนะเวลาที่ถุงน้ำคร่ำรั่วปริมาณน้ำคร่ำมันลดลงก็จริงแต่น้องยังมีชีวิตอยู่นะคะเพราะฉะนั้นลูกก็จะยังดิ้นเป็นปกติการวินิจฉัยภาวะน้ำคร่ำรั่วเราจะดูจากปริมาณ แล้วก็สีและลักษณะที่ของสิ่งที่ไหลออกจากช่องคลอดเราไม่ได้ขึ้นกับลูกดิ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกไม่ดิ้นหรือลูกดิ้นน้อยกว่าสิบครั้งต่อวันต่อให้ไม่มีน้ำคร่ำรั่วนั่นก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเด็กกำลังอยู่ในภาวะไม่ปกติต้องรีบไปโรงพยาบาลนะคะต้องแยกเป็นสองกรณีค่ะน้ำคร่ำรั่วต่อให้ลูกดิ้นดีก็ต้องไปค่ะเพราะว่าฉุกเฉินเด็กไม่ดิ้นต่อให้น้ำคร่ำไม่รั่วก็ต้องไปเหมือนกันค่ะเพราะทั้งสองอย่างเป็นภาวะฉุกเฉินของการตั้งครรภ์ทั้งคู่นะคะยังไงก็สังเกตเรื่องลูกดิ้นแล้วก็เรื่องของภาวะน้ำคร่ำรั่วด้วยนะคะ